อ่าคลิปนี้มาพบพ่อกับเบ้าผู้ลังกาชาแนล วันนี้ก็มา ตกปลากับเบ้าเพชรก้า
ฝากบาเพชรก้านะครับ
เบ้าเพชรก้าพาแดก
สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามช่องบาเพชรก้าด้วยนะครับเด้อ คุณนะฝากช่องเจ้าของพ่อมาได้ยิน
<laughs>
ฝากช่องเจ้าของพ่อมาได้ยิน
ใครของเป็นเหรอวะ
เบ้าดุลเบ้าดุลไปยังไงเนาะเบ้าดุลเนาะ
อย่าลืมติดตามช่อง สาวแถวนครพนมแถวหนองคายแถวมุกดาหาร แถวบึงกาฬอย่าลืมติดตามช่องบาเพชรกาด้วยครับเด้อ
อ่าอ่า
บาเพชรกาผ้ายัดแหลก
หวาย
ชาแนล
อันนี้ก็เบ้า เบ้าประไทยหายห่วง ได้เบ้าดุล
เอาดุนชีถอดเมียไป
คิดฮอดเมียจะเบ้าดุล
อย่างว่าอกหักบ่กล้าบอกเมียอยู่ในเฮ็ดจังได้อย่างวะ
ฮันเอเป็นเอเป็นสั้นพวกเขาบ่กล้าบอกเมีย
แม่น
ตกปลา ริมคลองก็ล่ะมื้อนี้
อีสานที่โค้งบอก
ช่อง ผู้เบ้าผู้ลังการิมโขงชาแนลอ่ะ
อืม
มีสองช่องเด้สัน ไปได
เล่นบ่เอากันเลยนะ
หึบ่
เล่นเอาปักหลัก
ปักแล้วก็ กึกอยู่หันดึงบ่ติดว่ะ
ไปไดเนาะทางนั้นหมานบ่ <laughs>
เจ้ามาเอาไม้เด้อเลย
หมาหามันเป็นหมูวิ่งเลยละเสียงดังโพด
อืม อันนี้ก็เป็นเสบียงครับ
เราขาว
เสบียง ครับอาหารปลา
มันก็สมมันเหรอวะ
ไป
โอ้หยอมเรากูกินขี้รถ
มันมึงว่าได้ปะ คุณธรรมชาติ
ยัง
คุณธรรมชาติ
เขาเอิ้นหยังวะ ไอ้นะ
กล่องให้เลย
อันนั้นบ่แม่นติ ไอ้ ได้เลือดแล้ววะ
สิเบิ้งสิเบิ้ง มีควายคืออีแซ่บเว้ย
ยางอยู่แม่นบ่แม่นบ่
บ่มีต้นงิ้ว
เย้ยซะ
มีต้นโพมันอยู่เกิดอยู่ขี้ดินเด้
เด็กนี่วะ
เขาเอิ้นหยังนี่
เขาใส่เบิดตัวหรือใส่เครื่องตัว
ไว้ก็แล้วแต่แล้วเนาะ อยากได้ไว้ก็ครึ่งตัว
มันขึ้นมาจากไสวะมันก็อยู่ขี้ดินวะ
มันพูอยู่หั่นล่ะเห็นย่างไปเห็นมันอยู่
โอ้ยบ้าบ่ ดีดีดีไม่ งาดิ
เออ
อะไรอยู่ไกลมัน
โอ้บ่ได้สไตล์อีกแล้วกู ฮะเปิดยามใดขายามนั้นวะห่วงไหม
แต่ก็เสียค่อยตำหมอกเด้
ก็เปิดง่ายมุมนะเปิดออกเดียวปงเลย โอ้ ไปเกี่ยวนั่นนะ
มันน่าเฮ็ดฝาเกี่ยวเนาะ
เจ้าไผเจ้ามัน
จักเดียว ไม่เป็นไรจ้ะ นี่ร่องเก่า สี่สิบดีกรีมัน ดีกรีสีเทลงแก้ว
เกี่ยว
บอกอายเมาแล้วบ่เอาโซดา
กินนำกันบ่ได้เกี่ยวไผเกี่ยวมันเดี๋ยวเขาสิว่าให้ ไม่ได้ตามเฮียเบ็ดน่ะ คือบ่ได้เอา
เราสิเฮ็ดเฮ็ดก้อยซะบ่ว่าสิเดือนนี้
ห่วย โอ้ไปอยู่เด้อ
เอ้ยแกงดีพัฒนาอยู่เว้ย
จวดติ
แกดองแกดอง
แกออกก่อนเดี๋ยว ติดลิขสิทธิ์บ่วะ
เด็กถือหลายเด้อเด็กถือหลายเด้อ
ฮะ ตอนนี้ยังบ่เป็นหยังดอกเนาะ
พอเห็นเขาเห็นเรา
นั่นแหละบ่สมมุติว่าเท้าท้ายพอดคือไหม
เออแกออกเลยขวด
ช่วงนี้ไหม
มันตีเลยกับซีเด้ให้ไปและบ่
ถ่ายแล้ว
ให้บอกว่า
สี่นาทีแล้ว ถ่ายไปจักคลิปละสิบนาทีสิบนาทีเออตัดสิบนาที
สิบนาทีพ่อเออ หาเรา เรื่องเก่านาทีก็แล้วพอดี
ได้ยังเสือสิไปตัวดิ เฮ้ยได้กินดีโดน ต้องเจออาวุธลับแล้ว
จะทอมไปอย่างจะทอมเอาไม้ไผ่เอาไม้ไปห้อยฟืนบ่
เอ๊ะทำไมครับเบ็ดเรา
ตัดต้นใหญ่หั่นเบ็ด
เราใส่เอาปลาตัวใหญ่ดิ
มันเราวางเบ็ดไว้ค่อยมารับเบ็ดเรา
เฮ้ยมันเป็นอะไรจ้ะ
อ้วนหน่อย นะมีอะไรบ่เป็นบ่เคยใส่
เฮ้ย อ่าพอจะกินอะไร เดี๋ยว อ่า เออโอ้บุกคิงคิง หอนทองวาบ
มึงก็ยากวะ
เคียนหนังไฟเคียนหนังไฟ ฮะ
เอาซ็อกเกอร์ปะ
โบยเอามาอย่างซ็อกเกอร์ เป็นบุกินซ็อกเกอร์นะ
เออว่าเศรษฐกิจตำมุงพอดี
หน้าพุ่งเลยเนี่ย